คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งกับรายการฎีกา InTrend รายการที่นำสาระดีๆที่น่าสนใจจากคำพิพากษาศาลฎีกามานำเสนอสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับอย่าลืมเช่นกันนะครับถ้าเกิดท่านต้องการติดตามสาระจากเราอย่างรวดเร็วแล้วก็ทันท่วงทีนะครับกด subscribe หรือติดตามไว้นะครับเพื่อที่ว่าเวลามีการอัปโหลดตอนใหม่ๆท่านจะรับการแจ้งด้วยความรวดเร็วแล้วก็ทันท่วงทีนะครับสำหรับเรื่องราวที่น่าสนใจที่เราจะนำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องของสิทธิ์ของเจ้าของห้องชุดในอาคารชุดนะครับในการฟ้องร้องดำเนินคดีแทนนิติบุคคลอาคารชุดนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยในการบริหารจัดการหรือว่าดูแลอาคารชุดนะครับย่อมมีนิติบุคคลอาคารชุดที่เป็นคนที่มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบนะครับงั้นหากมีปัญหาใดๆเกิดขึ้นนิติบุคคลอาคารชุดเนี่ยก็ย่อมมีอำนาจในการจัดการรวมถึงการฟ้องร้องดำเนินคดีด้วยนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันครับเจ้าของร่วมในห้องชุดก็ยังถือว่าเป็นผู้ที่มีกรรมสิทธิ์ในห้องชุดของตัวเองแล้วก็มีสิทธิ์ใช้สอยทรัพย์ส่วนกลางอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นบทบาทในการจัดการดูแลกับปัญหาเหล่านี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ครับว่าจะเป็นของใครบ้างนะครับที่เป็นประเด็นที่อาจจะเกิดขึ้นในเรื่องราวต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาที่เราจะมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับก็จะเป็นกรณีที่ว่าเจ้าของห้องชุดเนี่ยมีสิทธิ์ฟ้องบริษัทเจ้าของโครงการให้แก้ไขความชำรุดบกพร่องในทรัพย์ส่วนกลางได้เองหรือไม่นะครับก็จะเป็นประเด็นที่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในคดีนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็สมมุติว่ามีนายหนึ่งนะครับก็ได้ซื้อห้องชุดในอาคารชุดแห่งหนึ่งนะครับก็พอภายหลังเข้าไปอยู่อาศัยในอาคารชุดแล้วนะครับก็พบว่า ไอ้เจ้าตัวท่อประปา ที่อยู่ในอาคารชุดเนี่ยนะครับเป็นท่อที่ทำด้วยวัสดุ พี วี ซี นะครับแต่พอไปดูตามแบบของอาคารชุดที่มีการขออนุญาตจากทางราชการนะครับในแบบเนี่ยก็กำหนดไว้ใช้เป็นท่อเหล็กนะครับนั้นก็เลยมีการเรียกร้องให้มีการแก้ไขแล้วครับเพราะเห็นว่าการก่อสร้างเนี่ยไม่ถูกต้องตามแบบไม่ได้ใช้วัสดุอย่างที่ กำหนดหรือว่าระบุไว้นะครับ มีปัญหาจนกระทั่งมีการนำเรื่องเนี่ยเข้าหารือในที่ประชุมใหญ่ของเจ้าของร่วมในอาคารชุดแห่งนี้นะครับ ก็ปรากฏว่าที่ประชุมใหญ่ของเจ้าของร่วมเนี่ย ก็มีมติให้บริษัทเจ้าของโครงการอาคารชุดแห่งนั้นเนี่ยแก้ไข ใช้วัสดุให้ถูกต้องตามสัญญาแล้วก็ตามแบบที่มีการขออนุญาตนะครับ แต่ก็ปรากฏว่าตัวบริษัทเจ้าของโครงการเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับนายหนึ่งกับพวกก็ได้พยายามติดต่อให้นิติบุคคลอาคารชุดเนี่ยดำเนินการฟ้องร้อง แต่ก็ปรากฏว่านิติบุคคลอาคารชุดก็ไม่ได้ทำอะไรอีกนะครับ นายหนึ่งกับเจ้าของร่วมในห้องชุดอื่นๆอีกเจ็ดสิบสามคนนะครับก็เลยร่วมกันเป็นโจทก์นะครับฟ้องบริษัทเจ้าของโครงการให้แก้ไขอาคารที่ชำรุดบกพร่องให้เป็นไปตามแบบในสัญญานะครับ ใน คดีข้อต่อสู้ข้อหนึ่งของบริษัทเจ้าของโครงการก็ต่อสู้ว่า ตัวในหนึ่งกับเจ้าของร่วมคนอื่นอีกเจ็ดสิบสามคนเนี่ย ไม่มีอำนาจฟ้องด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าเจ้าตัวระบบท่อประปาเนี่ยมันเป็นทรัพย์ส่วนกลาง ซึ่งเป็นทรัพย์ที่อยู่ในการดูแลของนิติบุคคลอาคารชุดนะครับงั้นถ้าเกิดจะมีการฟ้องร้องดำเนินคดีเนี่ย ก็ต้องให้นิติบุคคลอาคารชุดเป็นคนที่ฟ้องร้องดำเนินคดีนะครับซึ่งในตามปกติเมื่อมีการจัดตั้งนิติบุคคลอาคารชุดแล้วนะครับ ตัวนิติบุคคลอาคารชุดนั้นเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการจัดการแล้วก็ดูแลรักษาทรัพย์ส่วนกลางนะครับตามที่พระราชบัญญัติอาคารชุดพอศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สามสิบสาม ได้กำหนดไว้นะครับ ซึ่งอำนาจดังกล่าวเนี่ยก็รวมถึงการดำเนินการต่างๆที่ครอบไปถึงทรัพย์ส่วนกลางทั้งหมด โดยเฉพาะในการต่อสู้กับบุคคลภายนอกหรือว่าเรียกร้องเอาทรัพย์สินคืนนะครับซึ่งเป็นอำนาจที่กำหนดไว้ตามมาตรา สามสิบเก้า นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับการใช้สิทธิ์ของนิติบุคคลอาคารชุดในการต่อสู้หรือว่าเรียกร้องจากบุคคลภายนอกนั้นเนี่ย ซึ่งเป็นการใช้อำนาจตามมาตรา สามสิบเก้า ตามมาตรา สามสิบเก้า เองก็กำหนดไว้นะครับว่าเป็นการใช้สิทธิ์ของเจ้าของร่วมแล้วก็เป็นการทำเพื่อประโยชน์ของเจ้าของร่วมทั้งหมดด้วยนะครับ โดยตัวกฎหมายเนี่ยไม่ได้ตัดสิทธิ์หรืออำนาจของเจ้าของร่วม ในการที่จัดการดูแลทรัพย์ส่วนกลางของนิติบุคคลอาคารชุดนะครับ เพราะฉะนั้นการให้สิทธิ์ นิติบุคคลอาคารชุดในการฟ้องร้องที่ว่าก็เป็นการเหมือนให้อำนาจเพิ่มเติมที่จะทำหน้าที่ดูแลผลประโยชน์แทนเจ้าของร่วมทั้งหมดเท่านั้นนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องให้เจ้าของร่วมแต่ละรายเนี่ยมาทำการมอบอำนาจให้นิติบุคคลอาคารชุดทำการต่างๆแทนตนเนี่ยเป็นรายกรณีไป ซึ่งถ้าเกิดทำแบบนั้นเนี่ยมันคงจะเกิดความยุ่งยากนะครับเพราะว่ากว่าจะฟ้องร้องดำเนินคดีก็ต้องมีการมอบอำนาจในแต่ละเรื่องไปนะครับแต่ว่าเมื่อสิทธิ์ดั้งเดิมที่มีการ ในการดูแลจัดการทรัพย์ส่วนกลางที่ว่าเนี่ยเป็นสิทธิ์ของเจ้าของร่วมแล้วนะครับ การที่ตัวเจ้าของร่วมที่มีสิทธิ์อยู่แต่เดิมเนี่ยจะใช้สิทธิ์อันนี้นะครับก็ย่อมสามารถทำได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่เกิดขึ้นในคดีเรื่องนี้นะครับ นิติบุคคลอาคารชุดเองเนี่ยก็นิ่งเฉยครับไม่ดำเนินการฟ้องร้องดำเนินคดีกับบริษัทเจ้าของโครงการซึ่งอันนี้ก็ไม่ทราบนะครับว่าการที่นิ่งเฉยไม่ดำเนินการเนี่ยจะเกิดขึ้นด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าถ้าเรามองดูในทางปฏิบัติเนี่ย ปัญหาทำนองนี้ก็เกิดขึ้นได้เสมอนะครับเพราะว่าหลายๆครั้งเราจะเห็นว่าผู้จัดการที่เป็นผู้ดูแลนิติบุคคลอาคารชุดก็อาจจะมีความสัมพันธ์กับบริษัทเจ้าของโครงการก็ได้บางครั้ง บริษัทเจ้าของโครงการอาจจะจัดตั้งบริษัทเข้ามาเพื่อทำหน้าที่บริหารจัดการดูแลอาคารชุดต่อไปก็ได้เหมือนกันนะครับ งั้น กรณีของการใช้สิทธิ์เจ้าของร่วม ในกรณีที่ว่านะครับ บางทีถ้าเกิดต่างคนต่างไปใช้เองก็อาจจะเกิดปัญหาข้อขัดข้องขึ้นได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า อาจจะเกิดขึ้นได้ว่าเจ้าของร่วม ส่วนหนึ่งหรือกลุ่มหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องการจัดการหรือว่าทำการเกี่ยวกับทรัพย์ส่วนกลางอย่างหนึ่งแต่อาจจะมีคนที่ไม่เห็นด้วยแล้วก็มีเห็น แตกต่างไปอย่างอื่นนะครับซึ่งถ้าให้นิติบุคคลอาคารชุดจัดการเองมันก็เป็นแนวทางเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าในคดีเรื่องนี้เนี่ยปัญหาทำนองนี้มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่า ก่อนที่จะมีการฟ้องร้องดำเนินคดีเนี่ยก็ได้มีการเอาประเด็นที่ว่าเนี่ยไปหารือในที่ประชุมใหญ่ของเจ้าของร่วม ในห้องชุดต่างๆแล้วนะครับแล้วก็ได้มีการลงมติ ในที่ประชุมใหญ่ของเจ้าของร่วมแล้วด้วยนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ได้มีการดำเนินการตามมติของที่ประชุมใหญ่ที่ว่านะครับเพราะฉะนั้นนายเขียวและเจ้าของร่วมอีกเจ็ดสิบสามคนเนี่ยก็เลยมีอำนาจฟ้องในคดีเรื่องนี้เองได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยครับคงพอสรุปได้นะครับว่า ในกรณีของการจัดการทรัพย์ส่วนกลางนะครับถ้าหากนิติบุคคลอาคารชุดไม่ดำเนินการจัดการดูแลกับบุคคลภายนอกนะครับเจ้าของร่วมในอาคารชุดนั้นเนี่ยนะครับย่อมใช้สิทธิ์ที่ตนมีอยู่เนี่ยในการฟ้องร้องดำเนินคดีกับบุคคลภายนอกนั้นได้เองนะครับซึ่งถ้าเกิดท่านต้องการดูข้อมูลแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับดูได้จากคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามสี่หนึ่งเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ก็เป็นครบถ้วนครับสำหรับรายการฎีกา InTrend ในตอนนี้นะครับอย่าลืมเช่นกันนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าซึ่งเราคงพยายามสรรหาสาระดีๆที่น่าสนใจจากคำพิพากษาศาลฎีกามานำเสนอสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านเช่นเคยครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ
คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend